สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 นะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนาะ มาดูเลยว่าเนื้อหาเป็นอย่างไร การอ่านและการเขียนร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์เนาะเขาบอกว่าเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 สามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ แล้วก็ในทางกลับกันร้อยละและเปอร์เซ็นต์เนี้ยสามารถเขียน ในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 ได้อะอย่างตัวอย่างแรก อันนี้เราเรียกว่าตารางร้อยถูกต้องไหมคะ แรงเงาไป 10 20 21 22 23 24 25 26 ส่วนที่ระบายสี 26 ส่วนจาก 100 ส่วน เราก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น 26 ส่วน 100 หรือเราเรียกว่าร้อยละ 26 หรือ 26%นั่นเองเนาะ อะ ตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 อันนี้ ตัวอย่างที่ 2 อันนี้ระบายสีไป 54 ส่วนจาก100ส่วน เขียนเป็นแทนเศษส่วนก็จะได้เป็น 54 ส่วน 100 หรือว่าร้อยละ 54 หรือ 54%นะคะ รูปนี้ แรงเงาไป 33 ส่วนจาก100ส่วน ก็จะเขียนแทนได้เป็น 33 ส่วน 100 หรือว่าร้อยละ 33 หรือ 33%นั่นเอง อันนี้ ระบายสีไป 50 ส่วนจาก100ส่วน ก็จะเขียนแทนด้วย 50 ส่วน 100 หรือร้อยละ 50 หรือ 50% ข้อนี้ ระบายสีไป 41 ส่วนจาก100ส่วน นับซิ41ไหม 10 20 30 40 41 เนาะ ก็จะเขียนแทนด้วย 41 ส่วน 100 หรือว่าร้อยละ 41 หรือ 41% อันนี้ แรงเงาทั้งหมดเลยก็คือแรงเงาร้อยส่วนจากร้อยส่วนก็จะได้เป็นร้อยส่วนร้อยหรือ100%หรือร้อยละร้อยนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป มาดูวิธีการทำง่ายมาดูเขาบอกว่าโจทย์บอกว่า จงการเขียนเศษส่วนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ข้อนี้ 36 ส่วน 100 ถ้าเราเขียนในรูปร้อยละก็ได้เท่าไหร่คะ ร้อยละ 36 หรือ 36% ไม่ยาก เศษ 5 ส่วน 100 ก็จะเป็นร้อยละ 5 หรือ 5% 11 ส่วน 100 ก็จะได้เป็นร้อยละ 11 หรือว่า 11% ต่อไป 1 เศษ 1 ส่วน 100 ก็จะเป็นร้อยละเท่าไหร่ลูก ร้อยละ 1 หรือ 1% ต่อไป เศษ 24 ส่วน 100 ก็จะเป็นร้อยละ 24 หรือ 24% อ่ะอันสุดท้ายก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ร้อยละ 75 หรือว่า 75% นั่นเองเนาะ อันนี้คือการทำเศษส่วนให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ในทางกลับกัน นักเรียนก็จะต้องสามารถเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นในรูปเศษส่วนได้ ก็คือจำไว้เลยตัวส่วนต้องเป็นอะไร ส่วนด้วยต้องเป็น 100 อย่างเช่นร้อยละ 25 ถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนก็จะเป็นเศษ 25 ส่วน 100 18% ก็จะเป็น 18 ส่วน 100 69% ก็จะเป็น 69 ส่วน 100 44% ก็เป็น 44 ส่วน 100 100% ก็ 100 เศษ 100 ส่วน 100 ร้อยละ 82 ก็จะเป็น 80 เศษ 82 ส่วน 100 หลักง่ายๆเนาะจำไว้เลยร้อยละเปอร์เซ็นต์ ตัวส่วนจะต้องเป็น 100 นะคะ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้เนาะวันนี้งานก็จะเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 2 หน้าตาแบบนี้เลยเนาะทำแบบฝึกหัด 5.2 เรื่องการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์หน้า 18 19 ใครทำเสร็จแล้วก็ส่งในไลน์เหมือนเดิม ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามครูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ